สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมา แนะนำโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า ระบบตรวจสอบ สถานะการส่งงานและก็ประกาศคะแนนด้วยนะครับ ในนี้นี่ยกตัวอย่างนะครับดูจากภาพนะครับก็เป็น WebApp ที่รันบน Google Script นะครับก็ มีช่องไว้สำหรับให้นักเรียนกรอกข้อมูลนะครับนักเรียนสามารถใส่ข้อมูลเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ5หลักลงไปได้นะครับเช่น0 1 0 0 0 1นะครับ ก็กดปุ่มแท็บปุ่มค้นหานะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี Service Alert เด้งขึ้นมานะครับว่ายินดีด้วยนะครับพบข้อมูลนะครับก็แตะปุ่มโอเคนะครับแล้วก็ดูข้อมูลของตัวเองได้นะครับว่า มีข้อมูลพื้นฐานอยู่นะครับในตารางชุดที่1นะครับด้านบนนะครับ ก็มีเลขประจำตัวชื่อสกุลเลขที่และก็ห้องนะครับ ส่วนด้านล่างต่อไปก็เป็นชิ้นงานที่1นะครับว่าส่งแล้วยังนะครับได้คะแนนเท่าไหร่ ชิ้นงานที่2ส่งแล้วยังได้คะแนนเท่าไหร่นะครับชิ้นงานที่3ส่งแล้วยังคะแนนเท่าไหร่นะครับ สำหรับคนที่มีข้อมูลแล้วก็ยังส่งไม่ครบนะครับก็เดี๋ยวยกตัวอย่างคนนี้แล้วกันนะครับ ยินดีพบข้อมูลนะครับก็ นะครับนี่ถ้าเกิดยังไม่ส่งก็จะแสดงว่ายังไม่ส่งโชว์ขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ ระบบตรวจสอบ สถานะการส่งงานนะครับประกาศคะแนนนะครับเพื่อลดปัญหา ที่นักเรียนต้องสอบถามเรานะครับว่า คุณครูครับผมส่งงานไปแล้วคุณครูรับทราบหรือยังครับ ก็จะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปนะครับให้นักเรียนค้นหา เลขของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบดูว่าตัวเองส่งงานหรือยังนะครับ จากนั้นนะครับถ้า ยังไม่ส่งก็ให้นักเรียนส่งได้เลยนะครับแล้วก็จะได้ค้นหาข้อมูลขึ้นมานะครับ นะครับแล้วก็ ลดปัญหาอีกเรื่องหนึ่งก็ถ้านักเรียนถามว่าหนูส่งแล้ว ครูตรวจแล้วได้คะแนนหรือยังครับก็จะมีประกาศคะแนนให้นะครับถ้าส่งแล้วยังไม่ตรวจก็ยังต้องรอคะแนนสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ทีนี้ ในโปรเจกต์นี้เองนะครับที่ทำไว้ก็จะมี ไฟล์ที่จะแชร์ให้นะครับก็จะเป็น ไฟล์3ไฟล์นะครับ แชร์ไฟล์นะครับไฟล์ที่จะแชร์ให้ก็จะมี3ไฟล์นี้ครับแล้วก็มีไฟล์ที่เป็น Google Doc นะครับก็จะเป็น รหัส .gs นะครับก็เป็นโค้ดที่ต้องใช้ในแอป Script นะครับ Google Script นะครับแล้วก็ index.html ด้วยนะครับส่วนไฟล์ที่จะเปิดให้ชมก่อนก็นี้ก็จะเป็นไฟล์นี้นะครับที่จะแนะนำถึงรายละเอียดในการ ในโปรเจกต์ชิ้นนี้นะครับว่าจะมีถึง4 episode นะครับ ก็จะมี episode ที่1นะครับแล้วก็ทำอะไรบ้างแล้วก็มี เมนูเป็นเวลาไว้ให้แบบนี้นะครับเมนูเป็นเวลาไว้ให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พอจบ episode 1ก็จะมี episode 2นะครับทำอะไรบ้างนะครับ3นะครับ ส่วน4นะครับ4จะเป็นการเพิ่มเติม การเพิ่มไปงานนะครับเดี๋ยวจะทำละเอียดไว้ให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตรงนี้ไว้ให้ก่อนนะครับ ถ้าเป็น ตัวอย่างคลิปที่ 1 ให้นะครับ episode 1นะครับ ก็จะมีตัวอย่างไว้ให้อย่างนี้นะครับ ท่านสามารถ เปิดที่ description ได้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูตามเวลาที่ท่านต้องการนะครับ เช่นคอลัมน์เตรียมคอลัมน์ก็คลิกนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็จะมาที่ส่วนของการเตรียมคอลัมน์นะครับ
นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์สำหรับสูตรพวกนี้ไว้ให้นะครับ ให้ท่านสามารถ Copy ไปใช้ได้เลยนะครับ
โอเคครับ ส่วนลิงก์สูตรที่กล่าวถึงก็คือตรงนี้นะครับ
if นะครับ if
แชร์ Google Drive ตรงนี้ครับ แตะได้เลยนะครับ แตะได้เลย ก็จะมีไฟล์ 3 ไฟล์นี้ไว้ให้นะครับ ท่านสามารถศึกษาจากข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้เตรียมไว้ 4 episode ด้วยกันนะครับ ส่วน episode ที่ 5 น่าจะเป็นการตกแต่งทำให้สวยงามขึ้นนะครับ หรือการปรับเปลี่ยนสี เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำระบบตรวจสอบสถานะการส่งงานของนักเรียน แล้วก็ ประกาศคะแนนด้วยนะครับ ก็โปรเจกต์นี้ก็ยาวหน่อยนะครับ หลาย episode นะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ